สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัด Minecraft build 8นั่นเอง มาแล้ว เราได้ข่าวมันมีอันนี้ขึ้นมาด้วยนะ นี่มันมีขึ้นมาอย่างนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะลองเข้ากันเลยนะครับ ค้างครับ ตอนนี้ก็มีของอัปเดตไปอย่างหนึงครับ นั่นก็คือ สิ่งที่คุณต้องรู้นั่นคือแมกมาคิว ไม่ต้องใช้นะ pocket อี ไอ pocket อะไออันนั้นอะของที่ไอดากี้กับไอนั่นใช้อะไม่ต้อง รอบิว8ก็ได้แล้ว เดี๋ยวลองอันนี้ก่อน นี่ skin ผมก็ขี้เกียจลงนะ นี่ skin ผมก็เอานี้ก็ได้วะ นี่ โชว์เท่ก่อน นี่อ๋อสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีอัปเดตแค่นี้นะ เดี๋ยวรอบิว9หรือไม่ก็ถ้ามันนี้ก็ตัวเต็มเลย ก็สำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณครับ แอะแอะแอะ